แม็คโครบุรีรัมย์มาบานี่มันสิซื้อหยัง
ดูรถด้วยดูรถด้วย
อีนั่นมันจีน ซื้อเคียงน้ำแข็งมันซื้อเคียง ซื้อเคียงเฮ็ดแนวน้ำปั้นเขา สิอยากหยังล่ะบักทุเรียนทุหลอกก็กินจนอิ่มอยู่บ้านก็เหลียว่าสะดอกแม่ว่า บัดนี้อันสาลงสาหร่ายอีอีอีน่ะก็สั่งให้ลูกเมื่อคืนสูกินเป็นจังไดล่ะนน
โอ้ยกินก็กินละวะกินก็ว่า
มันน่ะซื้อสั่งสาหร่าย ไอ้อยู่ในเพจให้ลูก
ไปกินที่รีสอร์ทนะ
มื้อนี้รถหลายคนหลายพี่น้องเพราะว่า เป็นวันหยุด หยุดยาวเนาะ หยุดยาวเข้าพรรษานักเรียนก็หยุดคนเฮ็ดงานอันนั้นก็หยุด เบิ่งรถเต็มเลย ยางเออละเหยลอยไส้รถเขามาอยู่นั่น มาทุกครั้งก็ต้องเข้าทุกครั้งห้างเนี่ย ห้างแม็คโครเนี่ย
ทุกครั้งก็ไม่ต่ำกว่าสามพัน
มาเห็นได้ก็ขนเอาขนเอา
จะให้ถ่ายรูปสามคนก็อยากถ่ายกับเขาแต่ที่จริงก็ไม่
เขาขนถ้วยออกมาลดราคา เขาขนถ้วยขนจานออกมาลดราคา ปุ่นเปียรถเข็นผลไป
จะเอาน้
นั่นน่ะเปา นั่นน่ะเครื่องเขียนเครื่องเครื่องเขียนเครื่องไอ้เครื่องเขียนเครื่องไอ้ระบายสีมึงน่ะไปแย่งกันกับตาพี่ฟางนั่นน่ะ ซื้อแนวจังสันให้มันบ่แม่นไปซื้อแนวกระจอกกระแจก เออ เอาแนวมันมีประโยชน์ไป แนวระบาแนวระบายสีอย่างสีมันน่ะมันไปญาติกันกับเขานั่นบักเปาอ่ะ
ทำไมมันกินเหรอวะเปา
ฮะ บ่ยามมันสิเฮ็ดอีหยังเสียมันไปญาติกันกับเย็น แม่มันบ่ใครสนใจซื้อให้ซื้อแต่แนวของกินกระจุกกระจิกกระจอกกระแจกนั่นมันบ่ มีประโยชน์ เครื่องเขียน เบิ่งดู ซุ้มแม่ยึง ซุ้มลูกแม่ยึงพี่น้องครอบครัวยายบุญเด้น่ะ <laughs> ครอบครัวยายบุญเด้น่ะเห็นบ่น่ะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดคน เก้าคนเกือบสิบคน นั่งแคบมาน่ะเกือบสิบคนพี่น้อง เจ้าว่าจะคนล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า อยู่หันห้า หกเจ็ดแปดเก้าคน เขามาเขาอัดกระป๋องมันเก้าสิบคนพุ่นอ่ะเก้าคนสิบคน
แต่ว่า ก็บ่แคบปานใดก็นั่งไว้เด้ล่ะเนาะ
เออมันเด็กน้อย
แล้วมันมักทุเรียนเนี่ยบ่นะ
ใส่อะไรสะอ่อนบ่
เฮ้ยไปสะอ่อน
สะอ่อนซื่อๆก็ได้ดอกอยู่บ้านเขาก็เต็มมือคืออยู่
สะอ่อนดิ ไปหอม ตามยัง
สามร้อยแปดสิบหกอันนั้นเท่าใดนั่น
นี่ก็สามร้อยสามนี่ค่ะ
สี่สี่สี่ร้อยสี่สิบสี่บาท
สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทมีห้าสตางค์อีก
อืม สามเท่าไหร่สี่สิบ <laughs> โอ้ยเราเบิ่งเราเบิ่งผู้นั่นไหม เท่าใดล่ะนั่นน่ะ ห้าร้อยห้าบาทโอ้ก็ได้หลายแท้แม่แก้ว
อ้าวอันโตอันบางทีเอาขึ้นไปก็สิได้หลายแล้ววะเดี๋ยวพี่แกเราสิท้ายรูป
อื ด แล้วเบิ่ง คือสิพ่อคือสิพร้อมกินเบิดแล้วนี่เนาะ
ความกินแล้วแย่แล้วแย่แล้ว
พร้อมกินเลยล่ะนี่ แตกแล้ว
อ๋อมัน
พร้อมกินเลยล่ะนี่
อันหน่วยไทยเสียวอยู่ในถุง
แปดแปดตัวมั้งพี่จิ แปดแปดตัว
นี่เนี่ยเนี่ยเสียว
นี่เด็กเขาเขียนไว้เย็นเด้
ตัว
ก็ไม่รู้บอกแบบตา
แปด
ตา
พร้อมกินเลยล่ะนี่
แปดเก้าแปดเก้าตัวหรืออะไรนี่แหละ
อันนี้ก็ซื้อเอาไป เดี๋ยวได้ซื้อไว้แต่กิน ว่าผมไม่เห็นหุงดอกเห็นตาเลยเป็นตามา
อันนี้พร้อมกินเลยล่ะนี่
จ้า เอาทีนี้มันพรุ่งนี้มันเย็น พร้อมกินเลย ก็บาท
โอ้ยแตกปานนี่ไปเฮ็ด
แต่ก็กินมันเลยนี่แล้ว
เอาไปเฮ็ดอันนั้นท่านแล้วเนี่ย
โอ้ไปเฮ็ดเขา
ไอ้มาซื้อของไปกินพรุ่งนี้น่ะ
อ่าข้าวเหนียว
บ่มีปะบ่มีบ่มีวะ
ทุเรียน เอาบ่มี
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เอามาถึง
บ่ขึ้นต้องยิงต้องเอาอันนั้นอันต้องเอาแนวนั้นมายิงเบิ่ง
เจ้
ไหนไหนไหน
นี่แก้วแล้วอยากได้นี่แล้วสิไปเฮ็ด
สนใจอัน
ข้าวเหนียวทุเรียน
มันถือกัน
มื้อนี้มันพร้อมกินแล้วมันสุกคักแล้วมันแตกเบิดแล้วเนี่ยจนสิขมแล้วเนี่ยเนี่ยแล้วเบิ่งดูแตกมายุมาญานี่พี่ข้าวเหนียวทุเรียนตัวนี้
มันแตกแล้วนะเวทข้าวเหนียวทุเรียนต้องเอาอัน หน่วยบ่เหม็นโลน
มาแบบนี้นะก็แซ่บ
อืม
อันนี้มันเขียนราคาไว้บ่
เออ
บ่
ก็ต้องนี้
บ้าไป
เป่าเป่า
อุ้ยเละเบิดแล้ว
เดี๋ยวมัน
เละ
จะแตก เละเลยเด้
พ่อไปไหนอะ
อืม เละแล้ว
ฮะ
ไปหารถ
ก็สิถือจนว่าแล้วล่ะหน่วยมันเละๆ
เดี๋ยวกันหนีบเดี๋ยวกันหนีบ
ไปทางใด
ไปไปไป
ไปอาหารทะเลพุ่นติ
ขาย
ร้อยเนี่ยซื้อเนี่ยเดี๋ยวห้าร้อย
เตา
โอ้ยมันสิหน่วยละร้อยหลายเดียว
บ่เหลียวมัน
เห็นมันถือเห็นว่ามันเละ
แต่มันสิขายจั่งใดบุนี่หมู่นี้
ไปเป็นทหารทะเลไปได้ได้
บักนนท์มึงเอาบ่นี่ นนท์ มึงเอาบ่ไก่หรือเสียวหมู บ่เอา
มันจะเลือกของมันเองมันอยากได้
เรียกเอาไป หมูสไลด์ ร้อยยี่สิบเก้าบาท สามชั้นสไลด์ เนื้อแดง ไหล่หมูสันคอ ร้อยสี่สิบห้า โอ้ยสุดยอด นี่กินหลายคักหลายแน่ทุกคน เบิ่งพวกลูกยายบนบัดนี้ ปืดแต่แนวสิเอาปืดแต่แนวสิซื้อ ทุกคนกินบ่ทันได้ก็เลยบ่ทันอยากนั่น หมูแฮม นี่คือซาลามี่
นี่แม่เฉาก๊วยถือเพื่อร้านเขาอีกเขาเอ็ดมาแล้วเนี่ย
เอาไปวะ
เอาถุงเดียวนี่ล่ะบ่ค่อยมีคน แมวไปทำอะไร
เอาไปเฮ็ดเบคอนจะเอาไปทำไอ้นั่น เบคอนจะเอาไปทำ พิซซ่ากิน เอาแป้งโกกีให้กูจักถุง
แป้งกับยุบานคนนี้แป้งหัวแล้วสื่อ
แป้งแป้งโกกิบ่จะเอาแป้งโกกิ
เดี๋ยว
อิหยังก่อน
มันอยากได้ฮอทดอกไปเอานั่นน่ะไปเลือกเอา
ไปเอาแม่ไปเอาไป
อยากได้ว่ากล้ามาเฉียวพอ
เอาก็บ่บอกมันก็บ่กล้าเอาล่ะ ผักอยู่ทางพุ่นนี่เนาะผักเนาะ ไปเอาบักอันนั้นก็นะไปเอาบักเขือเทศกับบักพริกหยวกไงก็นะ บักเขือเทศกับบักพริกหยวกอันนี้ได้บุ๋มอัน วุ้นบักพร้าว
อันเนี้ยมันถือกว่าข้างนอกเนี่ย ว่า จีพูดรู้ว่าท่านนี่เบิร์ด
คนเยอะมากเลยทุกคน โซนอาหารสด โซนอาหารสด ป๊าดไปเขาคิ้วสั่งเอาวะ เขาคิ้วสั่งเอาทุกคน คนเยอะมาก เอาสำเนียก่อน สำเนียละทุกคนคนหลายโพด คือบ่เอากระบะลงเอาไอ้ฝาดากมันลงผู้นั้นก็ขึ้นไปขนขึ้นทางเทิงเปียงเอาดากลง
ไป
ลูกครอบครัวแม่ยึง ครอบครัวแม่ยึง
เอาไปทั้งคนของเขาอ่ะ
คุณจับเข้าไปเลิกๆคุณน่ะ แนวใดมันสิปิวก็เอาแนวหนักๆทับเอา ซื้อถุงเขาก็บ่ซื้อเนาะจักกันแม่ใส่หมูเบาๆแม่
แม่ของของหนูเอาไว้ในรถได้ปะ
โอ๊ย
ของหนูมัน
จีมาเนี่ยมันเจ๊การถ
นี่อย่าบอกอย่าบอกเขาขนของขึ้น แนวใดมันสิปิวเอาไว้เอาไว้ข้างล่าง นั่นเฮียแล้วนั่นทางมาท่านใดได้เฮียแล้วนั่น
เนี่ยอะไรของบักเบาหรือของฟางเนี่ย้
เอ ยนี่ละสิบบาทอะบ่ได้มีประโยชน์หมาหยังเลย เห็นหยังก็อยากเล่นเห็นหยังก็อยากนั่น สิบบาทยี่สิบบาทเงินทั้งนั้นกดมาปุ๊บ แกเบิ่งบ่ถือใจทิมปั๊บโอ้ย
ไปห้องน้ำวะดิเม
บ่คุณไม่ยายจ๋าไปแล้วกู เข้ามาตั้งแต่นั้นแล้ว
ไปเด็กๆใครไปเข้าห้องน้ำมา ยิงไปไหม อีกทางเก็บมาเนี่ยเอาไปไว้ตรงโน้น
นั่นล่ะคนละสิบบาทอะย้อนเล่นพวกเล่นฟังแล้ว โอ้ยเงินไหล เป็นตะปิวบ่มีอันเป็นตะปิวบ่ อันนี้ยับกับไปอีกจังน้อยนะเปียง เอางับเขา ไปบานี่ ล้อกันไปเข้าห้องน้ำ